ครูจะบอกว่าจักรวาลส่งของขวัญมาให้ครูนะคะ ครูจะเฉลยให้พวกเราฟังว่าถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้ รวยตลอดปีและตลอดไป พร้อมหรือยังคะ ใครที่ยังไม่เตรียมกระเป๋า ยังไม่เตรียมโอ่ง ยังไม่เตรียมกล่อง ยังไม่เตรียมตู้เซฟ ยังไม่เตรียมภาชนะใส่เงิน เริ่มวันนี้ไปเตรียมซะ ให้ใหญ่เท่าที่ใจปรารถนาแล้วค่อยขยายเอา แล้วในกล่องนั้นนำเงินที่อธิษฐานจิตเข้าไปลงในกล่องนะคะ เอาไปไว้ในกล่อง ถ้าคุณจะลงทุนให้นำเงินในนั้นไปลงทุนด้วย ผสมกันไปกับเงินที่เรามี ผสมกันออกไป เหมือนการชงน้ำแดง น้ำแดงอะค่ะไปหยดในน้ำสีขาว น้ำสีขาวนั้นจะกลายเป็นน้ำแดงทั้งหมดถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ หยดน้ำแดงนั้นก็เหมือนเงินของเรา1ใบ หรือเงินของเราจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ 100 บาท 1,000 บาท 500 บาท หรือ 20 บาท แล้วแต่คุณตั้งจิตอธิษฐาน ให้นำเงินนั้นไปผสมกับเงินที่คุณจะลงทุน และเอาเงินส่วนนั้นบางส่วนไปใส่ไว้ในกล่อง จำไว้นะคะ พลังงานเรียกพลังงาน ใครที่ยังไม่ได้เตรียมเตรียมเลยนะคะ รับประกันค่ะ สิ่งที่ครูบอกพวกคุณไม่มีพลาดสักเรื่อง ครูเคยพูดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าครูทำไม่ได้ หรือถ้าหากว่าครูไม่มั่นใจ ครูจะไม่บอกใครนะคะ นั่นแสดงว่าสิ่งที่ครูทำเมื่อครูมั่นใจครูกล้าบอกพวกคุณ ให้คุณเตรียมภาชนะอะไรก็ได้ที่คุณถนัด อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ ใครพร้อมที่จะมีตู้เซฟก็ตู้เซฟ ใครพร้อมจะมีกล่องก็กล่อง ใครพร้อมที่จะมีโอ่งก็โอ่ง ใครพร้อมที่จะมีออมสินก็ออมสิน อะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณนะคะจะสามารถใช้เรียกเงิน อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณสามารถเรียกเงินได้สำหรับครูเลือกตู้เซฟนะคะ แต่สำหรับพวกคุณคุณเลือกอะไรเลือกเลยค่ะนะคะ เลือกเลยเลือกเป็นกล่องก็ได้นะคะนำเงินที่อธิษฐานจิตไปรวมไว้กับเงินที่ลงทุนแล้วเก็บลงในกล่องถูกต้องค่ะเหมือนหยดน้ำแดงที่ครูบอก น้ำแดงหนึ่งหยดอะค่ะเอาไปหยดใส่น้ำสีขาว น้ำสีขาวจะกลายเป็นสีแดงทั้งหมด หมายความว่าอะไรคะความหมายเหมือนกับคนดีค่ะ เราเป็นคนดีนะคะ ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาไม่ดี เราค่ะจงเป็นตัวกระจายนะคะ ให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนเรา เช่นเดียวกันถ้าเราเป็นคนไม่ดี เราหนึ่งคนไปอยู่ในกลุ่มสังคมดี เราไปสร้างความปั่นป่วน สร้างความไม่ดี สีดำของเราก็ไปแปะเปื้อนคนที่เป็นสีขาว เช่นเดียวกันค่ะฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ หยดน้ำแดงนี้เป็นเหมือนเงินลงทุน ถ้าคุณนำเงินลงทุนนี้ไปหยดไว้ตรงไหน ตรงนั้นก็จะกระจายออกนะคะ เหมือนกัน